ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้นะเช้านี้ อืม หลังจากที่หยุดมาสองวันนะน้องมินน้อยก็ อืม ยังมีการปวดท้องแอดก็เลยไม่ให้ไปนะคะ ก็ต้องอยู่ทานยาเนาะแต่ก็หายดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้คือปกติแล้ว ก็อ่ะ ไปโรงเรียนตามปกติคือกันนะคะ เมนูเช้านี้ของหนู ข้าวจี่นี่นะทุกคน เขาเรียกอะไร ข้าวจี่รองท้องร้อนๆนะ ข้าวจี่ใส่ไข่ แซ่บหลายเลย อืม อร่อยไหมลูกร้อนๆเลย อร่อยไหมคะ อืม กินเยอะๆลูกอุ้ย อืม
เลือกฟันออก
<laughs> กิน
หึ
หือ <laughs> โอ้ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเนาะ เอฟ ซี เนาะ <laughs> เสียงรองเท้าเมื่อกี้น่ะเออเสียงรองเท้ามันปุ๊ดเนอะเนาะ <laughs> โอ้ย อ่ะกินลูกอืมกินแล้วก็ได้น่ะ แล้วจะกินโอวัลตินอีกด้วยไหม เดี๋ยววันเสาร์นี้ไปเดี๋ยวเบจะซื้ออันนั้นเลย ซื้อนมจืดมาให้หนูเป็นลังเลยเนาะ โฟมดน่ะ
อืมโรงเรียนทำหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วได้ลูกเอ้ย อืม หมดแล้วนมเรียนก็หมดแล้วนม
โรงเรียนที่ครูให้นะมัน
ใช่
เรียน
มันหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ใกล้อีกหน่อยก็จะปิดเทอมอีกแล้วนี่ เดือนไหนนะ มีนา
ไม่ช้าเหรอ
เอ่อเฮ้อเฮ้อ ก็จะปิดช่วงเมษาแต่มันจะเป็นปลายมีนา
ก็คือเมษาก็จะปิดไปแล้วเหรอ
แมน
เปิดอีกทีก็
พฤษภา
โหนั่นหนึ่งเดือน
เออหนึ่งเดือนแล้วนะน้องมิน
ไอ้โอ้โหกุมภามิถุนา
มีนาก่อน
มีนามิถุนา
ห่วย ไปโรงเรียนทุกวันยังลืม เดือนแล้วน้องมินเออกรอบกุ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 บเลย เออ
เห็นนะ
ควันออกปากจังหนาวนะทุกคน น่าจะหนาวใส่งานพระธาตุพนมแล้วเนาะเพราะว่าทุกปี
ใช่
มันก็จะเย็นนะคะ เห็นว่ายังไม่ดูปฏิทินแต่ได้ยินแต่เพื่อนๆพูด
มินมินเคยไปพระธาตุพนมหรือยัง
เลยไปเรียนกับวิดีโอ
เหรอเคยไปกับพี่จอยกับเบสหรือยัง
ยัง
<laughs>
ปีนี้แม่ไปไหม
อืม เอาเบิ่งก่อน
อันนี้เรียนไม่ฟังหนูไปหน่อยได้ไหมได้ปนม
โอ้มันไกลแล้วนะลูกเดี๋ยวเฮ้
หนูมีเสื้อด้วยหนูมี
เดี๋ยว
รอไปมันเป็นงาน
เสื้อได้ปนมด้วย
เดี๋ยวรอดู ปีนี้พ่อเปาจะเหมารถไหม
ไม่พอหนูมี หนูมีเสื้อผ้าปนมด้วย
ไม่ใช่พ่อเปาสิเอฟ ซี พ่อเปาจะเหมารถให้ไปไหว้ธาตุพนมไหมปีนี้รอดู แต่ถ้าถ้า
พี่พลอย
เอฟ ซี ไม่ได้ไม่ได้เหมาเราก็ไปรถ
มีมีเสื้อผ้าปนม
เราก็ให้ลุงนัทพาไปไงลูกโอเคไหม อืม พาน้องมาพิงไปเลาะด้วย
เพราะว่าไปขอบคุณไม่เป็นหรอก
ใช่ลูก เบ๊ขับรถไม่เป็น
ได้เป็นผู้หญิงแต่แม่แต่แม่นะไอเป็นขับรถเป็น
บอกลูกเออก็แม่หนูเก่งนะเบ๊เขาไม่เก่งเบ๊แก่แล้วสายตาก็
แม่ ตอนตอนไปตลาดหนูอยากได้ได้ของเล่นขับรถเป็นวินวิน
บอกอืม กินเยอะๆลูกกินเยอะๆอืม ข้าวจี่ใส่ไข่อู้ น่าอร่อยมากนะทุกคน เมนูง่ายๆ เนาะเพราะว่าช่วงเช้าเด็กๆก็จะไม่ค่อย อยากจะทานข้าวเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่หิวเท่าไหร่เนาะก็พอดีรองท้องน่ะเดี๋ยวไปก็หิวข้าวกัน โอ้วันนี้เห็นโอ้ไม่ทันตาชาญเลยเห็นตาชาญไปเลาะขายของวันนี้
อ๋อ
ใช่แกก็ไปขายที่ตลาดแหละ
มันจะไกลเกินไปกันเด็ก
อือฮึ ก็ไม่ไกลก็ว่าบ้านน้องพระพิงนั่นแหละ เดี๋ยววันนี้น้องพระพิงจะกินข้าวจี่เหมือนกันแหละวันนี้นะ น้องพระพิงก็โอ้ช่วงนี้นะคะระวังสุขภาพกันด้วยแต่ไม่รู้ว่าทางอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่ อ่า ช่วงนี้แถวโรงเรียนใกล้ๆนี่เป็นกันเยอะมากเนาะเด็กเด็กจะมีอาการอ้วกแล้วก็ปวดท้องนะทุกคนเนาะ
อยู่สกล อยู่
อืม
อยู่สกลละยิ่งอัน
บอก
เป็นอันนั้นนะเป็นอิสุอิสัยเยอะเลย
เอออืมก็แล้วแต่นะเป็นช่วงนะทุกคนก็ระวังลูกหลานด้วยนะอ่า ก็จะเป็นตามฤดูกาลนั่นแหละนะ
นี่มือเนอะ แขนนี่แขนก็เป็น
จะเป็นอิสุอิสัยหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่รู้อัน
เมื่ออิสุอิสัยนะมันละเป็นตุ่มชุกลูก
บายะอีฟ้า ตรงอันนี้มันเป็น
เป็นผื่นผื่นแพ้หรือเปล่ามันคัน
อ่า ไออันโปรแกรมทักมาบอกใช่ไหมทักมาถามว่าโปรแกรมเคยเป็นไหมแล้วมันนะ ไอ้ฟ้าและยาของเราฟ้านี่เบิ้งมันกระลำกระเลนนี่
อืมอันนี้นะมันเป็นผื่นคันมันแพ้อากาศ
แพ้อากาศ
อืม กินให้หมดนะลูกบิ้งนั้นน่ะ
ถ้าคือหมดมันจะอิ่ม
ถ้ากินหมดนะเก่งแล้วนั่นน่ะ อืม กัดนะกินให้หมดลูก ข้าวจี่ใส่ไข่อร่อยอร่อยอืม เคี้ยวๆแล้วก็กินให้หมดเลย นี่กินหมดนะเก่งแล้วนะ <laughs> ดูหนูเจ้าแดงมันก็อยากกินด้วยนะเจ้าแดง
ไม่อยากกินแล้วผมแอดมิน
<laughs>
<laughs> มันจะกินผมแอดมินแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันดมเลยเนี่ย
อ่ะเคี้ยวกินลูก แมวเข้าบ้านแล้วล่ะมิน แมวเข้าบ้านเรา เข้าครัวแล้ว อืมปิ้งแบบไฟอ่อนๆแล้วมันมันกรอบดี แดง
ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ ใช่ไหมแม่
ใช่ แมน ต้องปิ้งไฟอ่อนๆกรอบๆแล้วนะทุกคนเนี่ย นี่น่าทานไหม โอ้วันนี้ทำอะไร ทำอะไรไปส่ง เอ้า
แม่นี่ตั้งแต่ตอนนี้
เออ
อันนี้ไว้ทำทรงไว้หนึ่งวัน ว่าเมื่อวานพอลืม
ทำตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวลืมเอาไปส่งแล้วทุกคน
ไม่ใช่ทำตั้งแต่วันอะไรอ่ะ วันจันทร์
แรงวันจันทร์
ใช่
ตอนเย็นวันจันทร์
เมื่อวานนี้หนูลืมบอกไปส่ง
อืมเอาและไปส่งแบบนี้ครูจะให้คะแนนไม่เหี่ยวเฉาแบบนี้นะ
ไม่
<laughs> น้องพลอยแต่กล้าเธอรู้สึกมันจะไม่แข็งแรงแล้วนะมันหมดแรงแล้วนะล่ะ
นี่ไง ตอนแรกอะมันมัน อันนี้มันน่าจะหนักไปนิดนึงมันก็เลยดุลงมาหนูก็เลย
อืม
เอาอะไรไปตั้งให้มันให้มันตึงเหมือนเดิม
อันนี้
มันใบมันแอบเหี่ยวนิดนึง
อืม ฮึ แม่แม่ก็ลืมไปลืมบอกว่าให้ใส่ ทาน้ำมันมะกอก
หรอ
ใช่
แต่ไม่มี
ทาน้ำมันมะกอกแล้วก็แช่น้ำไว้ แม่ก็ลืม
แล้วก็คุณครูให้ทำเอิ่ม แบบถนอมอาหารเพราะมันอันนี้เป็นการอาชีพครูเลยให้ทำหลายอย่างเลย
บ่
ทำแล้วก็ไปส่ง เหมือนแบบนั้นที่หนูทำอาหาร
อืม บ่
แต่อันนี้เป็นกลุ่มเพราะหนูคิดว่าจะทำกล้วยตากดีไหมตากแห้ง
นั่นน่ะกล้วยน่ะทำได้แหละนั่นน่ะกล้วยเราน่ะ มีอยู่พอดีเลย
เนาะ แล้วมันจะไม่ให้คิดตันขึ้นมาเพราะมันทำแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวมันมาไกลอ่ะเมื่อนั้นน่ะพอคิดตันนะปิดรถอย่างดีหนึ่งว่าจะพอใช่ไหมอยู่หืนนะ
อืม
พอเราลงมาผัดคิดว่าอะไรพ่อแม่พลอยไปกรีดยางแล้วผัดเราอ้าว
ปิดรถเอ็นนั่นเลยวันละลงมานะวะ
เออ
<laughs> เออ ว่าจะมานั่งคุยสักหน่อยดิ
แล้วคิดตันน่ะจะไปแวะ คุยกับเพื่อนอีกละ
<laughs>
ว่าได้มือคิดตันน่ะ
โอเคค่ะเนาะก็สำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนี่ก็หลายวันแล้วที่ไม่เห็นมินน้อยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย เอฟ ซี นะลูก <laughs>
เจ็บมือ
เอา <laughs>